นอร์แมนออสบอร์นว่าที่ตัวร้ายของภาค สาม หลังจากที่นอร์แมนเนี่ยเห็นสภาพแฮร์รี่ที่โดนสไปเดอร์แมนทั้งสองนับตืบมานะครับทำเขาปรี๊ดแตก และยังโทษสไปดี้ทั้งสองว่าคือต้นเหตุให้ลูกชายเขาเนี่ยอยู่ในการโคม่าด้วย อารมณ์แบบลูกฉันเป็นคนดี และในตอนที่เขาอยู่เฝ้าแฮร์รี่ที่โรงพยาบาล เขาก็ได้เป็นคนบอกให้คนงานของเขาเนี่ยเริ่มผลิต G-Serum ทันที ซึ่งมันคงไม่มีทางอื่นจะสื่อแล้วล่ะว่าภาคหน้าเนี่ยเราน่าจะได้เห็น GreenGoblin ตัวเป็นๆก็ว่าได้ เพราะอะไรหลายๆอย่างในเกมเนี่ยมันสื่อถึงว่านอร์แมนเนี่ยจะเป็น GreenGoblin ในท้ายที่สุดนะครับ อย่างในฉากที่เยี่ยมแฮร์รี่เนี่ยนอร์แมนก็ใส่เสื้อสีเขียว ใน end credit นอร์แมนก็อยากจะร่วมมือกับ DocOck จัดการสไปเดอร์แมน แถมยังได้รู้ว่าภาคต่อไปเนี่ยคือ Final Act แล้วด้วย และหากโหนใยไปในเมืองเนี่ยมันจะมีภาพที่คนในเมืองน่ะมองนอร์แมนว่าเขาเป็นคนยังไงอยู่ นั่นคือภาพนี้ ภาพที่นอร์แมนเนี่ยถูกวาดให้เป็นเหมือนปีศาจที่มีเขาอยู่บนหัวด้วย แค่นี้ก็ถือว่าบอกใบ้สุดๆแล้ว อยู่ที่ว่าภาคหน้าเนี่ยนอร์แมนจะมาเป็น GreenGoblin หรือจะไปถึงระดับ Ultimate Goblin เลยนะครับสำหรับภาค สาม ถ้าได้ทำก็ต้องจัดเต็มกันแล้วล่ะ มาลุ้นกันไปพร้อมๆกันนะครับ